ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องก่อนเกษียณ Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้มาเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ จากสูตรคุณตาจากคลิปที่แล้วนะครับ มีวิธีการบำรุงนะครับ ฉีดใบไม้นะ ฉีดบอนสีนะครับ ให้มีสีสันสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคอะไรนั้นมีอยู่สิ่งเดียวนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็ตามไปดูกันเลยครับอ้อก็ขอถ่ายรีวิวสักนิดหนึ่งนะครับ ขอให้ชมต้นไม้สวยๆงามๆแบบนี้ไปก่อนนะกันครับผมนี่นะครับเป็นสูตรลับของเรานะครับที่ผมได้มาจากคุณตานะครับ ก็คือน้ำปูนใสของเรานี่เองนะครับ หรือปูนแดงก็ได้นะครับ ผมใช้ในปริมาณที่ปูนแดงสองช้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำครึ่งแก้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัดขวดออกมา แช่น้ำเขาไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ ให้เขาตกตะกอนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ให้เขาอยู่ก้นขวดนะครับ มันจะใสๆอย่างนี้นะครับ ที่เห็นขุ่นๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคราบของแก้วนะครับ ที่ผมเอาไว้นานแล้ว ผมใช้มาทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ ก็คือได้ผลจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ปูนแดงกันเลยครับ ใส่ไปจำนวนสองช้อนนะครับครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ด้วย ด้วยปริมาณน้ำนะครับที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับ ก็นี่ก็แนะนำเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็วิธีฉีดน้องเขานะก็ฉีดได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราหรือว่าแมลงนะครับ ก็แนะนำนะครับ ดีมากๆครับสูตรนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดกันเลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ แนะนำนะครับ หลังจากใช้มาได้สักเจ็ดวันหรือว่า แปดเก้า วันแล้วนะครับ ที่ผมลองใช้นะครับ ก็ตัวเดียวจบเลยนะครับ สำหรับเจ้าน้ำปูนใสนะครับ ก็ ชอบคลิปนี้หรือว่าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้ามีคลิปอะไรให้ติดตามครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ